ก็คือปล่อยแล้วหนึ่งทุ่มนะครับผมดูได้ที่ YouTube Channel พี พี Kritt Entertainment นะครับ แล้วก็เป็น short film ครั้งแรกด้วยที่ พี พี Kritt Entertainment ได้ทำครับผม
ทำไมคิดว่าจะมีอ่ะซิงเกิลนี้จะทำ
อืม
short film มาให้ได้
ทำไมเออทำไมอยากทำสิ่งนี้ขึ้นมา
ครับ คือจริงๆแล้วพอพอเราจะทำเพลงที่สามนะครับชื่อเพลงว่าเส้นเรื่องเดิมใช่ไหมครับผมเป็นซิงเกิลที่สามของพีเนี่ยพี่รู้สึกว่าพอมันเป็นเพลงช้าแล้วก็เป็นเพลงที่เกี่ยวกับอารมณ์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยพี่เลยรู้สึกว่าเราเราทำ
อืม
short film ตัวนี้ดีกว่าเพื่อมาขยายอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกของเพลงนี้ด้วยครับ
ครับ เนื้อ
ปกติเขาจะปล่อยเพลงก่อนแล้วค่อยตามด้วย เอ็ม วี หรือตามด้วย
อ่า
short film มันแต่ของพี่ของพี่ยังไม่มีใครได้ฟังเพลงเลย
ครับ
short film มาก่อนเลยทำไมเราเลือกเป็น
ใช่ครับ
อ่า
แบบนี้
คือจริงๆตั้งใจให้คนเข้าใจความรู้สึกของตัวเพลงก่อน อยากให้เข้าใจว่าจริงๆแล้ว message ข้างในตัวเพลงเนี้ยมันจะเป็น mood and tone ประมาณไหน ในความเข้าใจของพีแล้วก็ผู้กำกับด้วยครับผมแล้วก็แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะคือเพลงเนี้ยพี่ว่ามันแล้วแต่คนตีตีความแหละครับจริงๆแล้วคนเรามันมันมันมีหลายเรื่องราวเป็นเรื่องราวส่วนตัวนู่นนี่นั่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็ก็ก็อยากให้ทุกคนลองไปฟังกันดูครับ
ที่มีส่วนช่วยในการดีไซน์เรื่องราวไหมครับ
ครับพูด
ก็ที่จริงก็มีนะครับจริงๆจริงๆหลักๆก็เป็นพี work กับทางผู้กำกับอะไรอย่างเงี้ยครับผมมากกว่าว่าจริงๆเราอยากให้เรื่องราวของของหนังสั้นเรื่องเนี้ยมันเป็นไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ตัดสินใจกันหลายๆรอบมากๆครับจนมาได้มาเป็นเวอร์ชันนี้ครับผมแล้วก็เป็นการจบที่จบประมาณนี้ครับ
อืม พูดถึงเวอร์ชันนี้หน่อยเนื้อหามันเกี่ยวข้องอะไรยังไงบ้างครับ?
แต่เส้นเรื่องของ
คือเนื้อหาข้างใน short film ทุกคนก็จะเห็นว่าเป็นเป็นตัวละครสองตัวนะครับชื่อคิดกับโชว์เงี้ยครับผมก็เป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วก็พอพอรู้จักกันเยอะๆได้ได้มีโอกาสได้อยู่ด้วยกันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ถูกพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันกลายไปเป็นอ่าเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอผ่านเวลาไปอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วแบบเหมือนพอคนเรามันมันมันไม่ได้แบบมีอะไรเหมือนกันเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแบบ
อืม อืม ครับ
มันก็เลยทำให้เกิดปัญหาอะไรต่างๆ มากมายอะไรเงี้ยความฝันมันก็มองกันคนละแบบนู่นนี่นั่นมุมมองของเราต่างๆอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายพอเราได้กลับมาเจอกันในในเวลาที่มันอาจจะเป็นเวลาที่มันผ่านไปแล้วเวลาที่มันเหมาะสมอะไรเงี้ยครับผมความสัมพันธ์ตรงนี้ก็ก็ได้กลายมาเป็นแบบความรู้สึกที่ดีต่อกันเป็นความผูกพันที่มีให้กันครับ
ภาพในหัวคิดไหมคะว่าคนที่จะมาเล่นร่วมกับเราด้วยต้องเป็น
แบบ
เป็น
แบบไหน
ต้องเป็นใครต้อง
ใคร?
ก็ก็ก็มีมีคิดไปหลายๆแบบหลายๆคนครับผมแต่ว่าสุดท้ายก็ได้คุยกับทางพี่เบลด้วยแล้วก็ทางพี่ผู้กำกับด้วยครับผมก็เลยคิดว่าเป็นพี่นายดีกว่าครับ
อืม Request เองเปล่าครับ
เป็ด
ต้องโทษที
อะไรนะครับ
Request เองเปล่า?
ไม่ได้ request นะ
เออ
เออ แล้วเป็นยังไง แล้วเป็นไงได้
ปวดหัวอีกแล้ว
ได้ร่วมงานกับพี่นายเป็นไงบ้าง?
เออ
ได้ดีใจครับดีใจก็ได้มีโอกาสติดตามผลงานพี่งานแบบพี่นายหลายๆงานครับผมแล้วก็วันนี้ได้มีโอกาสได้มาร่วมงานกับพี่นายก็ดีใจมากๆครับแล้วก็เป็นถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่พี่รู้สึกว่าเออมัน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 ทำให้พี่ได้ได้ประสบการณ์อีกรูปแบบหนึ่งเลยแล้วก็ได้เรียนรู้วิธีการทำงานกับคนหลายๆคนด้วย
เขาถ่ายทอดความรู้สึกโดนใจเราไหมครับ?
เคมี
พี่นายเขาทำอะไรเขาขยับมือเขาโดนใจไปแล้วครับ
อา <laughs>
ซีน ทีวีซีนดราม่าค่อนข้างเยอะเราสื่อสารกันยังไงกับนาง
ก็ที่จริงมีการเวิร์กช็อปกันก่อนหน้าครับผมมีการทำการบ้านกับบทกันมา แล้วก็พยายามจะจูนหากัน เพราะว่าจริงๆเวลาพีกับพี่นายเนี่ยค่อนข้างจะ matching กันยากมากๆพี่นายเขาก็ค่อนข้างยุ่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็พยายามจะทำสิ่งนี้ให้มันดีที่สุดครับ ก็อยู่ใน short film เส้นเรื่องเดิม
อยู่ในจอมี พูดถึงซีนอารมณ์หน่อยครับเป็นยังไงบ้าง
ตอนที่ภาพ
อารมณ์ก็จะมีแบบความรัก
เออ
ก็จะมีแบบดราม่าอะไรเงี้ยก็ก็มันก็มีหลาย
เออ
ๆ อารมณ์นี่แหละครับ พยายามจะทำให้มันครบๆทุกอารมณ์ไปที่อยู่ในหนังสั้นเรื่องนี้ครับผมซีนอารมณ์ก็พี่นายเขาเก่งมากๆครับอย่างอย่างวันที่ไปอะไรเงี้ย take สอง take เองพี่นายก็ได้แล้ว
เออแล้วซีนซีนความรักล่ะ
อ่ะช็อตจิ้นล่ะคะ
มันมัน
อะไรนะคะ
เมื่อกี้มีความ
มันเขินไหม
ไม่เห็นจะมีกุ๊กกิ๊กอะไร
จิ้น
เออ
เลย มันก็แบบธรรมดาธรรมดา
มีใกล้ๆเออใกล้ๆเมื่อกี้ไง
มันมีแบบแบบมีแบบอารมณ์แบบบอกลงบอกรักอะไรอย่างงี้ด้วยสื่ออะไรอย่างเงี้ย
ครับก็ก็ก็เขินบ้างนิดหน่อยครับผมตอนเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแต่มันก็เป็นบทบาทอะไรอย่างเงี้ยที่ที่พี่นายกับพีก็ทำมาเป็นตัวละครนี้แหละครับ
เออ พอเลย
ต้องเวิร์กช็อปไหมคะต้องเวิ
เรา
อะไรนะครับ
ร์กช็อปไหม
มาเวิร์กช็อปครับมีเวิร์กช็อปหลายๆซีนที่อยู่ในนี้ด้วย
เวิร์กช็อปไปแล้วยังไม่เขินอีกเหรอยังไม่หยุด
โปรเจกต์
อะไรนะครับ
หายเขินอีกเหรอ
หายเขินเหรอคะ
ก็พี่นายเขาแบบน่ารักไง
อ่า
โปรเจกต์นี้ทำนานไหมคะ
หล่อก็ไหมคะ
อะไรนะครับ
คิดคิดนาน
คิดนานครับผมจริงๆตัวเพลงนี้แล้วก็โปรเจกต์นี้เราคิดกันมานานมากๆครับแล้วก็พยายามจะทำทำโปรเจกต์นี้ให้มันดีที่สุดครับผมเพราะว่าคือตอนแรกอ่ะเราเราแบบเราคิดเว่นไปเยอะมากอะไรเงี้ยจะเป็นแบบหนังสั้นแบบกี่นาทีจะเป็นใครจะทำกี่เวอร์ชันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยจนสุดท้ายก็ได้มาเป็นตัวนี้ครับผม
ครับ เออนี่
อ่ะเราแพ้ความหล่อเขาไหมคะแบบโอ้โหดูในหนังสั้นหล่อมาก
แพ้ใครไม่แพ้ถ้าแบบแพ้พี่ใบเฟิร์นแหละ
แพ้พี่แน่ เออให้คนเดียวเนาะให้คนเดียวเนาะ
ให้คนเดียวละกัน
เออ
เราคุยกันไหมกับใบเฟิร์นเรื่องนี้
อะไร
ชวนชวนพี่นายมาเล่น
ก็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 ได้คุยครับวันที่ถ่ายอะไรเงี้ยก็มีแบบว่าพี่นายเขาก็คุยกับพี่ใบเฟิร์นอะไรเงี้ยเราก็บอกขอคุยด้วยได้ไหมอะไรเงี้ยครับ
แล้วคุยว่าอะไรบ้างคะ
เราบอกเขาว่าอะไรคะ
คุยบอกว่าวันนี้ถ่ายงานกับพี่นายสนุกจังเลยเออ
อันนี้เป็นการเป็นการข่มหรือเปล่า
อันนี้
บอกเป็นการบอกเขาเฉยๆ
อันนี้บอกเล่าให้ฟังเล่า
อ๋อ
ว่าแบบ
ให้ฟังเนาะ
เป็นการอวด
พี่นายน่ารักมากทำงานแล้วสนุกด้วยเอออย่างเงี้ยครับผม
เออ อ่า เห็น
อันนี้ทำกันกี่วันนะคะ
ถ่ายถ่ายกันจริงๆสองวันครับผม
เห็นได้ production ดีอย่างพวกพี่นี่มามาช่วยด้วยใช่ไหมครับ
ได้อะไรนะ
พี่สองเหรอ
แบบว่า พี่ได้ได้มาช่วยด้วยพี่เบล
ใช่ครับผมก็จะมีพี่สองเป็นผู้กำกับได้มาทำงานด้วยครับจริงๆตัวพี่เองกับพี่สองได้มีโอกาสทำงานกันหลายๆงานแล้วแต่ว่าอาจจะเป็นงานโฆษณาบ้างงาน
อืม
อย่างเอ่อมิวสิกวิดีโอมันดีเลยอย่างเงี้ยครับตอนได้พี่สองมากำกับด้วยอะไรเงี้ยอาจจะเป็นแบบคนละ mood and tone กับสิ่งนี้เลยแล้วพอเรารู้ว่าจริงๆแล้วพี่สองเองเนี่ยเขาก็จบฟิล์มมาด้วยเรารู้สึกว่าเอ้ยเขาก็ยังไม่เคยทำเราเราก็รู้สึกว่าเราอยากได้ความใหม่ตรงนั้นด้วยมากกว่าอะไรเงี้ยครับผมก็เลยได้ชวนพี่สองมาทำงานตรงนี้ครับ
อืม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  ค่ะ
จริงๆ short film เรื่องนี้เส้นเรื่องมันมาจากเพลงของเราเนอะ
ใช่ครับ
แสดงว่าเพลงของเราซิงเกิลนี้เนื้อหาก็จะเป็นแนวนี้เลย
เพลงเศร้า
ใช่ครับผมก็จริงๆเพลงก็จะเล่าอย่างเงี้ยแหละครับว่าจริงๆเหมือนเหมือนคนเราแบบผ่านความสัมพันธ์ที่ที่มันอาจจะล้มเหลวมาอาจจะแบบว่าล้มเหลวในความสัมพันธ์มาอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าณตอนเนี้ยที่เรากำลังมีความรักที่ดีอยู่เราก็อยากจะให้มันดีไม่เหมือนเส้นเรื่องเดิม
เออ
อ่า
มีชีวิตเราใส่ไปไหม
เรื่องจริงไหมอ่ะ
ไปนะ
เออมีชีวิตเราใส่ไปในนั้น
เออ based on true
ปะ
พี่โสดอะเซ
story
อ่า
อ่า อ่ะจริงๆเพลงนี้เจ๊เป็นคนแต่งใช่ไหมเจ๊เป็นคนแต่ง
เจฟเป็น produce
อันนี้
การทำงาน
สาระไม่ได้เลย
เขินปะเนี่ยอันนี้เขินปะเนี่ยจับไป
ใครเอิญอ๋อ
เจ
การทำงาน
เกิดเหรอ
ฟครับ
เออ
ได้ทำงานกับพี่เจฟครับผม แล้วก็เอ่อเคยทำงานกับพี่เจฟแล้วเป็นที่เป็น mentor ด้วยกันที่ที่ในเจ็ดแปดเก้าใช่ครับผม
อืมจีของเจ็ดแปดเก้าเซอร์
แล้วก็ได้มีโอกาสกลับมาทำงานด้วยกันก็รู้สึกดีใจมากๆครับ แล้วก็พี่เจฟเขาก็เป็นคนเขาเป็นคนเก่งอยู่แล้ว จริง ๆ แบบเราบีฟกับเขารอบสองรอบอย่างที่ที่พี่เจฟให้สัมภาษณ์ไปอย่างเงี้ยแป๊บเดียวเขาก็ได้คอนเซปต์นี้กลับมาเลย แล้วก็เป็นคำที่พี่รู้สึกว่าเออมันตรงกับเรื่องราวที่เราต้องการอยากจะเล่าด้วย
ครับ
เราเล่าเรื่องอะไรในชีวิตของเขาเขาให้เขาฟังบีบอะไรให้เขาฟังก็ถึงแบบเฮ้ยออกมาเป็น
บอกว่าโสดทำไง
อ่า
<laughs> อันนี้เกี่ยวกับงานใช่ไหมพี่
ก็
เกี่ยวกับ
อันนี้
อันนี้ไม่เกี่ยวกับงาน
ไม่บอก
ก็ก็
ป่ะ
ไม่บอก
ก็บีฟกับเขาแหละครับว่าจริง ๆแล้วแบบเหมือนตัวพีเองพีก็อยากจะเล่า
อ๋อ
part หนึ่งของชีวิตพีที่ก็มันก็เป็น part หนึ่งที่แบบคนเรามันจะมีความสุขความเศร้าอะไรอย่างเงี้ยปนๆกันไปอะไรเงี้ย part หนึ่งของพีพีรู้สึกว่าไม่อยากให้ความสัมพันธ์ที่ที่เรามีอยู่ตอนเนี้ยอยากให้มันไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิม ไม่กลับมาเป็นแบบเสียใจเหมือน
ครับ
อ่า
เดิมอะไรอย่างเงี้ยครับผมจนจนพี่เจเขาก็ได้คำนี้ออกมา
ครับได้
แต่เพลงของเจฟส่วนใหญ่จะต้องตีความหลายชั้นหน่อยนะกว่าจะเข้าใจเพราะ
อ่า
ครับ
ค่อนข้างค่อนข้างจะลึกอะไรอย่างเงี้ยเออสำหรับสำหรับของพี่เป็นไง
ครับ เราเราก็เลยทำหนังสั้นเข้ามาก่อน
อันนี้เออ
อ่า
ครับว่าเพื่อเพื่อให้แบบ
ครับ
เข้าใจไหม
ทุกคนอาจจะเข้าใจความหมาย message ที่เราต้องการจะสื่อสารมาก
เห็นเห็นหนังสั้นไปแล้วแล้วเพลงล่ะครับจะตามมาเลยไหมครับสำหรับ
อ่า
ครับเพลงนี้จริงปล่อยไปแล้วตอนนี้
มี plan หรือยัง
ปล่อยแล้วเนาะอ๋อ
เลยในในสตรีมมิ่ง
อ๋อมีแค่
อ๋อ
ครับสามารถฟังได้เลยแล้วก็
เอ็ม วีใช่ไหมคะ
เอ็ม วี เนี่ยแหละครับที่จะปล่อยวันที่ สิบเก้า ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวกลับไปที่เรื่องนักแสดง
M เอ็ม วี นี่มันเหมือนกับอันนี้ไหม
ก็จะมีซีนเพิ่มเข้ามาด้วยครับ
กลับไปนักแสดงนิดนึงการเลือกเพราะว่าพีเองก็มีแฟนฐานแฟนนอกจากไทยเองต่างประเทศก็มีการเลือกนักแสดงที่จะมาร่วมในในผลงานแต่ละอย่างมันมันต้องคำนึงถึงอะไรบ้างครับพี่
ครับ คือก็ก็หลาย ๆ อย่างมาก ๆ เลยนะครับผมจริง ๆ แบบพยายามเลือกให้มันตรงคอนเซปต์เพลงมากกว่าครับคือเรามองคอนเซปต์เพลงเป็นหลักเรามองเนื้อหาที่เราต้องการสื่อสารอะไรเงี้ยเป็นหลักแล้วก็เราคิดว่าจริง ๆ แล้วสิ่งเนี้ยเราเราอยากจะได้เคมีใหม่ ๆ ด้วยเพราะเรารู้สึกว่าเวลาเราทำงานใหม่ ๆ เราอยากจะให้มันความรู้สึกใหม่ตลอดเวลาให้มีความรู้สึก fresh กับงานของเราตลอดเวลาเราก็เลยพยายามเลือกคนใหม่ ๆ มาเล่นด้วยตลอด
ผลงานอยากจะให้ worldwide เลยไหมคะอยากจะให้เป็นเป็นกลุ่มจีนหรือว่าจะเป็นยังไงบ้างคะ
อ่า
ก็ก็อยากอยากให้ถูกใจแฟนๆทุกคนมากกว่าครับผมไม่ไม่ได้แบบอาจจะไม่ได้คาดหวังว่าเฮ้ยหนังสั้นเรื่องนี้จะไปถึงแบบระดับนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแค่เรารู้สึกว่าเราเออเราตั้งใจทำงานตรงนี้ให้มันดีที่สุดแล้วก็หวังว่าแฟนๆทุกคนที่ได้รับดูครับได้รับชมก็หวังว่าจะชอบกันครับ
ตอนนี้ก็ปั่นเริ่มปั่นวิวได้แล้วเนาะ
ปั่นวิวได้
ก็เริ่มปั่นวิวได้แล้วครับก็สามารถไปปั่นวิวหนังสั้นกันได้แล้วแล้วก็รอ เอ็ม วี ออกวันที่ สิบเก้า ครับผมแล้วก็อย่างที่มีประกาศไปว่าจะมี Exhibition ด้วยครับ
ก็ฝากไว้เลยเนาะสำหรับตอนนี้
ได้ครับ ยังไงก็ฝากนะครับ เป็นเอ่อ short film นะครับ เส้นเรื่องเดิมนะครับผมปล่อยไปแล้วที่ YouTube Channel พี พี Kritt Entertainment นะครับ ก็ไปดูกันได้นะครับผมแล้วก็ เอ็ม วี นะครับจะปล่อยมาวันที่ สิบเก้า นะครับ Streaming ก็เพลงนี้นะครับ เส้นเรื่องเดิมก็สามารถรับชมรับฟังได้ทุกช่องทางเลยครับ
พี่พี่จ๋าก็คือแต่ละงานของเราก็คือพระเอกทุก เอ็ม วี ก็คือหล่อหมดเลยใช่ไหม
เออ
ขั้นเทพ
เราเราก็ตั้งใจเลือกไงแล้วเราก็รู้สึกว่า
เอออันนี้ไม่มีมันมีความชอบใส่ไปนิดๆไหมในการนำเสนอ
ไม่มีเรื่องส่วนตัวอะไรเลย
เออ
อ่า
ทุกอย่างเป็นแบบงานล้วนๆ
ตอนที่คุยอะไรเงี้ยเรามีนำเสนอเขาไหมแบบว่าเราอยากได้คนนี้อยากร่วมงานกับคนนี้จังเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีครับมีคุยกับทีมหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับผมจริงๆแบบเราเราก็คุยกันเยอะมากๆเรื่องเรื่องจะเลือกคนมาแบบเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราต้องดูด้วยว่าจริงๆแล้วแบบเหมือนเคมีเรากับเขาเราสามารถไปด้วยกันได้ไหมด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรียกว่างานต่อไปคุณก็คาดหวังแล้วนะว่าหนุ่มหล่อคนไหนจะมาเป็นพระเอก
มี
พี่ณเดชน์อะเหรอ
เออ
อ่า
หลุดแล้ว
พูดเลยเหรอ
อันนี้หลุดเหรอ
spoil แล้ว
อันนี้คือ
ไม่ได้ อะไรนะ
หวังไว้
อันนี้คือขอเขาผ่านสื่อ
อ๋อ
ให้พี่ณเดชน์คิวว่างก็มาเล่นให้ด้วยนะ
เออแต่พี่ขอทีไรก็ได้ทุกอย่างเลยนะ
นั่นน่ะสิพี่ณเดชน์
เออ
รอลุ้นเลยได้ไหมคะ
อะไรนะก็ ในอนาคตละกันครับผมยังไม่รู้
อันนี้อันนี้
อันนี้ comeback
เหมือนกัน
อันนี้
ใน
ซิง
มี
รอบเท่าไหร่นะคะ
ซิงเกิลที่สี่จะต้องตามมาแล้วไงถ้าอย่างนั้นอ่ะ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีซิงเกิลที่ถัดถัดปล่อยปล่อยถัดมาครับผมเพราะว่า
เออ มีวางไว้ไหม
อันนี้วางไว้เป็น อี พี เหมือนของบิวกินครับอันนี้ก็จะเป็นห้าเพลงเหมือนกันนี่เพลงที่สามครับผม
อ่า เออแล้วมีวางให้พี่ณเดชน์ไว้อย่างว่าอยากจะเป็นยังไงดีไซน์เป็นยังไง
อะไรนะครับ พี่ณเดชน์พี่วางให้ทุกวันนะ
เออ
พี่เคลียร์เคลียร์ป้าพี่
กี่คิวรอ
แค่พี่ณเดชน์พร้อม
ก็ดีแล้วล่ะ
เอาเอาคิวงานทั้งหมดออก
เล่นได้เลย
อ่า
เอาคิวพี่ณเดชน์เข้า
โอ้ยแล้ว
เอาวิวเอาวิว
มา
แล้วพระเอกคนอื่นจะไม่น้อยใจหรอพระเอกคนอื่นจะไม่น้อยใจหรอ
อะไรนะ ทุกคนเอ่อคนอื่น
คิวถัดไปเนาะ
พี่อเล็กพี่ก็มีให้ทุกวันพี่ไมค์พี่มีให้ทุกวัน
อ่า
อ่า
เออ
พี่นายพี่ก็มีให้ทุกวันครับ
แบ่งเวลาได้ใช่ไหม
ออกสื่อ
แบ่ง
คะ
อะไรนะ
เวลา
แบ่งเวลาได้ใช่ไหม
พี่รักทุกคนค่ะ
เออ
อ่า บิวกินว่าไงบ้างคะบิวกินบ้างเพลงนี้บิวกินว่าไงบ้าง
บิวกิ้นเหรอครับก็ก็จริงๆตอนที่ไป fan meeting ด้วยกันอย่างเงี้ยครับก็ได้มีโอกาสดู draft ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยบิวกิ้นเขาบอกว่าเออก็ดีนะเขาชอบแล้วก็รู้สึกว่าเพลงเนี้ยมันก็ใหม่มากเพราะว่าตัวพีเองพีปกติเราเราทำเพลง medium ตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นวิธีการร้องอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกด้วยที่แบบทำเพลงช้าแล้วก็
อืม
เออเป็นเพลงที่แบบสื่ออารมณ์เยอะๆอะไรเงี้ยบิวกิ้นก็บอกว่าเออเขาก็ชมเราแบบทำได้ดี
เออ เขามีให้คำปรึกษาหรือให้คำแนะนำเพิ่มเติมอะไรไหมครับ
ก็ก็มีนะครับเขาก็แบบเอ้ยลองแบบนี้ไหมตอนตอนเปิดเพลงให้ฟังแรกๆอะไรเงี้ย draft แรกๆเขาก็บอกว่าเออเธอลองแบบเปลี่ยนตรงนี้สิเธอลองทำอย่างนี้เพิ่มสินู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า เออ เชื่อฟังเลยปะครับ
เอาไปเอา
อะไรนะคะ
เชื่อฟัง
ไปใช้
เอา
เลยปะ
ไหมคะ
ไปนำไปนำไปใช้เลยไหมคะ
ฟังบ้างไม่ฟังบ้างเออก็มันมันคนละสไตล์คนละแบบอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แนะนำใน
อ่า อืม
part ที่เขารู้สึกว่าเออมันมันน่าจะเป็นแบบนี้นู่นนี่นั่นในมุมมองของเขาอะไรเงี้ยมุมมองเราก็จะเป็นอีกแบบนึงอะไรเงี้ยครับผม
แล้วทีมเขาได้
อะไรที่มันดีก็ก็ก็ปรับแก้ตามที่เขาบอก
แล้วทีมเขาได้ดูอย่างพี
ได้ดูครับได้ดูแล้วก็จริงๆไปดู draft พร้อมกันที่ที่ญี่ปุ่น
คิดว่าส่งให้ดูคนแรกเลย
อะไรฮะ
ดูด้วยกันดูด้วย
คิดว่าส่งให้ดูคนแรก
เปิดดูพร้อมกันกับท
กัน
อ๋อ
ีมเพราะว่าแบบเหมือน draft ส่งมาเราก็รู้สึกว่าเอ้ยดูพร้อมกันไหมไหนๆก็แบบเราจะได้มีแบบ
อ๋อ
feedback ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
โอเค
โอเค
ขอบคุณคร
ขอบัคุณครับ
บ